เกินไปว่าบางที อืม หนึ่งอะครับอยู่แล้ว แชร์วนไปครับ แชร์วนไป เกย์โอ้ลองไอ้เหี้ยลองกูเกย์ กูชายแท้ ทำไมหน้ากูมันดูเกย์ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เกินไปวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่ลีมอะไรวะ ดีครับพี่สวัสดีครับ ปังกวางเกมมิ่งเย้เย้คนดังมาวะเกินไป บางทีเกินไป เดี๋ยวผมแชร์ stream แป๊บนึง แป๊บนะ แชร์ stream แป๊บนะ ดีครับพี่ เอา control V ไม่ติดอีก เออ เจริญเจริญเด้อ พี่แม่งทำ เอ้า แม่งหลุดแอปอีก และทำอะไร ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไร นั่งเล่น นั่งเล่นไหมครับ ไม่รู้ทำอะไร อะไรอ่ะ อ่านไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยว พี่แม่งหล่อเท่ว่ะ โอ้ แน่นอนน้องชาย เค เอฟ ซี เจ้าของเซิร์ฟแกะแดง ขอบคุณครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตา คลิป ตาคลิปพี่ อ๋อ โอเค คลิปผม เดี๋ยวแป๊บนะ แชร์ stream ครับ แชร์ stream ทำไมบัตรเพชรออกยากจัง ฮะ บัตรเพชรเดียว บัตรทู บัตรทูเหรอ มาถึงเซิร์ฟไหนอ่ะ เซิร์ฟผมไม่มีนะบัตรเพชร บัตรเพชรอะไรวะ งงว่ะ บัตรเพชร ไม่มีอะไรทำมาแจกของเลย อ่ะ จัดไป แจกของ มา เดี๋ยวผมแจกให้ เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อน ขอแชร์ stream ก่อน เดี๋ยวนะ ผมขอแชร์ stream แป๊บนึง ช่วยกันแชร์ด้วยครับผม เออ บัตรทูพิมพ์ผิด บัตรทูมัน บัตรทูมันไม่มีแล้วนะครับผม ไอเวอร์ชันนี้ผมเอาออกไปแล้วนะบัตรทู เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอื่นที่คล้ายๆบัตรทูมานะ
บอกก่อน
เยส อะไรอ่ะ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ กดไลค์หนึ่งกำลังใจพอ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ไอ ดี เซิร์ฟอะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ใน stream แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเข้า YouTube แป๊บหนึ่ง เอาโน้ตบุ๊กเข้า YouTube ก่อน ทั้งหล่อทั้งใจดีแน่นอนครับผม ไอ พี เซิร์ฟอะไรเดี๋ยวผมให้นะแป๊บหนึ่ง ไอ ดี เซิร์ฟ แป๊บหนึ่งนะ ช่วยกันแชร์ด้วยนะผม ช่วยกันแชร์ด้วย เอ้า แม่งหลุดอีกแล้ว โอ้ เกินไปว่ะ แม่งเกินไปว่ะ มันชอบหลุด แป๊บนะ Hello สวัสดีครับผม สวัสดีอีทอนด้วยนะครับผม โอ้ คนดังมาเต็มเลยว่ะ เกินไปว่ะ หน้ากูวอกไปปะวะ กูว่าหน้ากูวอกไปนะ เดี๋ยวแป๊บหน้า ไอ พี ไม่ได้ ไม่ได้ทำบอทด้วยดิประเด็นนะ เฮ้ย เกินไปว่ะ อ่ะ เอ้ย ผิด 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 พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด ไอ้ไนโลลิคอน